มีอะไรนะ Channel แนะนำเกมใหม่ จากผู้พัฒนาอย่าง CI Game ร่วมกับสตูดิโอ Hackwork ประกาศวางผลงาน Lords of the Fallen เกมแอคชั่น RPG Dark Fantasy ท่องแดนคนเป็นและคนตาย เกม Lord of the Fallen เนื้อหาของเกมบอกเล่ากล่าวถึง m e r n s t a t e ดินแดนที่ครั้งหนึ่งในอดีตกาลเคยถูกปกครองโดยเทพปีศาจอเดีย โดยภายหลังจากที่มันถูกปราบกำจัดสิ้นสุดยุคสมัย แห่งการกดขี่เป็นเวลาเนิ่นนาน ปัจจุบันดูเหมือนว่าเทพปีศาจตนนั้นกำลังถูกชุบชีวิตให้ฟื้นตื่นมาอีกครั้ง ซึ่งเหล่านักรบ Dark Crusader ต้องออกผจญภัยท่องไปยังโลกคนเป็นและคนตาย หาทางหยุดยั้งกำจัดทุกวิถี ไม่ว่าจะต้องเข้าร่วมทั้งด้านมืดและด้านสว่าง ซึ่งเกมนี้ผู้เล่นจะได้สร้างตัวละครนักรบตัวเองจาก 9 คลาสอาชีพ รวมทั้งปรับแต่งรูปลักษณ์ ได้ตามใจชอบและสามารถพัฒนาทักษะตัวละคร อัปเกรดค่าพลัง ชุดเกราะคาถามนตรา จนไปถึงอาวุธ สายดิบสายโหดต่างๆ ให้เลือกใช้งานมากกว่า 100 ชนิด เกม Lord of the Fallen สามารถเลือกเล่นได้ทั้งลุยคนเดียวลำพัง หรือชักชวนผู้อื่นมาช่วยต่อสู้เพื่อฝ่าฟันอุปสรรคไปพร้อมกัน แต่จงระลึกไว้เสมอว่าผู้เล่นออนไลน์คนอื่นๆ ก็อาจบุกรุกเข้ามาปั่นป่วนในเกมของคุณได้เช่นกัน Lord of the Fallen จะลงให้ PlayStation 5 Xbox Series PC ในวันที่ 13 ตุลา ปี 2023 และนี่คือทั้งหมดของเกม Lord of the Fallen ที่มีอะไรนะ Channel แนะนำกัน หากมีข้อผิดพลาดแต่ประการใดกับผมขออภัยไว้ในโอกาสนี้ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดหัวใจ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
And remember, you look into the shadows, might be the shadows look back.